คุณผู้ชมคะขณะนี้วงการสื่อในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกจับตามองด้วยความเป็นห่วงนะคะว่าเสรีภาพสื่ออาจจะกำลังถูกคุกคามอย่างหนักโดยเฉพาะมีกรณีที่เกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ผู้ร่วมก่อตั้งสำนักข่าวออนไลน์ชื่อดังถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีหมิ่นประมาทนะคะซึ่งนักเคลื่อนไหวก็มองว่ากำลังส่งผลสะเทือนต่อวงการสื่อทั่วระดับภูมิภาคเลยค่ะ สำหรับผู้สื่อข่าวที่ถูกตัดสินในช่วงเช้าวันนี้ที่ศาลที่กรุงมะนิลาก็คือมาเรียเรซ่าที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ มาเรียเรซ่านี่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสำนักข่าว Rappler สำนักข่าวออนไลน์ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง ข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นก็คือถูกฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทจากการนำเสนอบทความที่ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบสอง บทความเขียนขึ้นโดยบรรณาธิการอาวุโสนะคะแต่ว่ามาเรียเรซ่าในฐานะที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งก็ถูกฟ้องร้องและในที่สุดก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดศาลตัดสินว่าต้องถูกจำคุกทั้งหมด หก ปีแต่ว่าในช่วงเวลานี้สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้ยังไม่ต้องติดคุกโดยทันทีนะคะแต่หลังจากที่คำตัดสินของศาลออกมาก็เริ่มมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความเป็นห่วงถึงสถานการณ์ของวงการสื่อในฟิลิปปินส์และในระดับภูมิภาคขณะที่มาเรียเรซ่าระบุว่าคดีนี้มีการหวังผลทางการเมืองถูกฟ้องร้องด้วยเหตุผลทางการเมืองค่ะและเป็นที่รับรู้กันดีว่าสำนักข่าว Rappler สำนักข่าวออนไลน์มีท่าทีที่กล้าตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้มาตลอดและประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ก็เคยเอ่ยว่าสำนักข่าวนี้เป็นสำนักข่าวลวง บทความที่เขียนขึ้นเกี่ยวข้องกับการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนักธุรกิจคนหนึ่งนะคะที่ชื่อวิลเฟรโด เคงและเขาถูกกล่าวหาว่า เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดและได้เช่ารถให้กับผู้พิพากษาไว้ใช้ด้วยค่ะหลังจากที่รับทราบผลการตัดสินของศาลในวันนี้มาเรียเรซ่าก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าคดีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ Rappler หรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องกับทั้งวงการค่ะ
The rules are very clear. This kind of gray area where if you go too far, you know, you'll get slammed. Let's not play the game. Are we a democracy or not? Let us do our jobs. I think we're redefining what the new world is gonna look like, what journalism is going to become. Are we going to lose freedom of the press? Will it be death by a thousand cuts? Or are we going to hold the line so that we protect the rights that are enshrined in our Constitution?
มาเรียเรซ่าปีนี้อายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ เธอเกิดที่ฟิลิปปินส์ไปเติบโตที่สหรัฐและเคยเป็นผู้สื่อข่าวของ ซี เอ็น เอ็น ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะกลับมาบ้านเกิดในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบ และเคยเป็นผู้บริหารของสื่อโทรทัศน์ เอ บี เอส ซี บี เอ็น นะคะ ซึ่งก็ถูกสั่งปิดไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง หลังจากที่เป็นช่วงเวลาของการรอต่อลิขสิทธิ์ รอต่อสัญญานะคะ ซึ่งสื่อโทรทัศน์แห่งนั้นก็ถูกมองว่าเคยสร้างความไม่พอใจให้กับประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ หลังจากที่มาเรียเรซ่าออกมาแสดงจุดยืนเป็นห่วงประชาธิปไตยและเป็นห่วงเสรีภาพสื่อ ทางเจ้าหน้าที่ของ Human Rights Watch ประจำประเทศฟิลิปปินส์แสดงความเป็นห่วงต่อทั้งวงการเช่นเดียวกันค่ะ
It was handed down this morning as a very, very serious blow to uh, press freedom in the Philippines. Uh, it is, uh, it is indeed a very sad day for press freedom and democracy in this country. And this is just a culmination of the government's attempt to try to stifle uh, Rappler and its journalists. Uh, and it should be, the verdict and the case against Rappler should be viewed in the larger context of the, the series of cases that the government has filed against Rappler, against Maria Ressa. Uh, this is not just one case. There are several cases that you know, establishes um, uh, a pattern of, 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 uh, of uh, persecution by the government against the website.
ทนายความของนักธุรกิจที่ถูกกล่าวหาก็ระบุว่าต้องยื่นฟ้อง เพราะว่าจะต้องรักษาชื่อเสียงให้กับลูกความของเขา ขณะที่ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด สำนักข่าว Rappler ถูกฟ้องถึง สิบเอ็ด คดีนะคะ ซึ่งรวมถึงข้อกล่าวหาว่า เลี่ยงการเสียภาษีและละเมิดกฎหมายที่ให้คนต่างชาติเข้ามาถือครองสื่อในประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ขณะที่ผู้พิพากษาก็บอกว่าความเป็นสื่อไม่สามารถที่จะเป็นเกราะป้องกันได้ และจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ถ้าพบว่ามีความผิดจริง และถ้าดูภาพรวมของวงการสื่อในฟิลิปปินส์ก็จะแบ่งคร่าวๆได้ว่าเป็นสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งก็คือจะเห็นกลุ่มที่ทำงานและอาจจะสนับสนุนมีจุดยืนสนับสนุนรัฐบาลอย่างชัดเจน ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็สามารถที่จะกล้าวิพากษ์วิจารณ์ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล แต่ก็อาจจะตกเป็นเป้าในการถูกโจมตีและถูกดำเนินคดีอย่างที่ Rappler กำลังเผชิญค่ะ เป็นโจทย์ที่มาเรียเรซ่ากำลังฝากไปยังสื่อมวลชนทั้งระดับภูมิภาคเลยนะคะ เพราะว่าคดีนี้อาจจะไม่ได้กระทบต่อสำนักข่าวออนไลน์อย่าง Rappler เท่านั้นค่ะ อาจจะกระทบต่อทั้งวงการในมุมมองของสื่อมวลชนท่านนี้ค่ะ คุณผู้ชม